ข่ายองค์กรงดเหล้านะคะได้สรุปภาพรวมช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะโดยบอกระบุว่ามีการพบว่ามีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแบรนด์ดังๆตามร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงร้านขายเหล้าเบียร์อย่างผิดกฎหมายค่ะแล้วก็รวมไปถึงยังมีการจัดโปรโมชั่นลดราคาขายนอกเวลาที่กำหนดตามร้านขายต่างๆนอกจากนี้นะคะก็บอกว่าการสงกรานต์ปีนี้มีหลายพื้นที่ต้องเฝ้าจับตาค่ะ นายธีระวัชรปราณีผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคลนะคะรายงานข้อมูลจากเครือข่ายเฝ้าระวังการตลาดของธุรกิจสุราในช่วงสงกรานต์พบว่าธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายใหญ่ของประเทศที่จำหน่ายสินค้ายี่ห้อต่างๆนะคะได้มีการจัดกิจกรรมค่ะทั้งการเปิดให้เข้าชมฟรีหรือว่าการเสียค่าบัตรต่างๆรวมไปถึงการจัดซุ้มส่งเสริมการขายแบบไม่เกรงใจสังคมมีจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ จุดทั่วประเทศไทยโดยแบ่งเป็นจุดพื้นที่เล่นน้ำบนถนนริมชายหาดจุดร้านผับบาร์คล้ายสถานบันเทิงและก็จุดแสดงดนตรีสถานที่เอกชนและก็บริเวณห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วประเทศค่ะ ซึ่งผลจากการเฝ้าระวังและก็การสังเกตโดยภาพรวมพบกับว่าไม่มีการแสดงใบอนุญาตการขายในราคาต่ำกว่าปกติอย่างเช่นซื้อสี่กระป๋องราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือตกแค่กระป๋องละ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์จากราคาปกติ หกสิบ บาทแบบไม่สนว่าจะคนซื้อจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ไม่สนเวลาการห้ามขายที่ห้ามขายในช่วงเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นหรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อชื่อดังนะคะบอกว่ายังได้มีการออกมาตั้งขายหน้าร้านเพื่อเลี่ยงกฎหมายซึ่งไม่แน่ใจว่าสำนักงานใหญ่จะทราบหรือไม่หรือยอมรับให้กระทำได้หรือไม่รวมไปถึงเจ้าที่สรรพสามิตนะคะที่ต้องมีการตรวจสอบการขายอย่างถูกต้องนอกจากนี้ก็ยังมีบริเวณพื้นที่เล่นน้ำริมถนนแพเปียกหรือริมหาดที่เกิดขึ้นเองรัฐไม่ได้จัดการหรือบางแห่งฝ่ายราชการท้องถิ่นจัดขึ้นเองแต่ไม่ได้ควบคุมเรื่องของกฎหมายทำให้กลายเป็นช่องว่างนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าซื้อสินค้าเหล้าเบียร์มาวางขายกันเองโดยมักจะอ้างว่าเป็นโอกาสปีละครั้งที่จะสร้างรายได้ของร้านค้ารายย่อยแต่ก็พบว่ามีคนเมานะคะมาก่อเหตุบนถนนเด็กเยาวชนไปซื้อได้ง่ายและมักจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทและก็ความรุนแรงตามมารวมทั้งคนที่ไปเที่ยวงานนะคะแบบนี้ก็บอกว่ามักจะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะที่มีความเสี่ยงจากการดื่มแล้วขับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะคะทางฝ่ายเครือข่ายบอกว่าจะมีการรวบรวมแล้วก็ส่งให้ส่วนราชการนะคะวางแผนควบคุมเพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อคนอื่นๆต่อไปโดยเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ส่วนราชการที่กำกับดูแลควบคุมแล้วพบว่ามีความปลอดภัยมากกว่าซึ่งสิ่งที่น่ากังวลก็คือมีความเข้าใจผิดว่ากฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มีการแก้ไขผ่อนปลนไปแล้วซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่นะคะรวมทั้งการเอาจริงของเจ้าที่รัฐในด้านการบังคับใช้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจะเป็นบทเรียนว่าในการแก้ไขกฎหมายในสภาขณะนี้จะสามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไร ทั้งนี้จากการติดตามเจ้าที่ตำรวจนะคะเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในการขับขี่พบว่ามีเจ้าที่หลายแห่งค่ะได้ดำเนินการอย่างจริงจังแต่สังคมโซเชียลแสดงความไม่เข้าใจไม่พอใจที่เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในหลายหาว่าทำลายความสุขซึ่งปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหรือหลายคนนะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าหากจะมาจับคนที่ดื่มแล้วขับให้ไปจับคนขายยาบ้าอย่างจะดีกว่าซึ่งก็สะท้อนนะคะเรื่องของความยากลำบากของเจ้าที่ในการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมา นายธีระยังกล่าวอีกค่ะว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะรวมไปถึงหลังสงกรานต์นะคะวันไหลต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ธุรกิจที่จำหน่ายสุราเหล้าเบียร์ถือว่าเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์อย่างมากนะคะในแง่ของ supply chain ของงานแต่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพราะผู้จัดงานหากงานเสียหายยกเลิกเพราะเกิดเหตุจากคนเมาทะเลาะวิวาทหรือผู้บริโภครวมถึงประชาชนที่ไม่ดื่มเป็นผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุการทะเลาะวิวาทก็จะไปรวมกันที่โรงพยาบาลและโรงพักจนถึงศาลดังนั้นภาครัฐนะคะบอกว่าต้องมีการควบคุมการทำตลาดของธุรกิจสุราเหล้าเบียร์อย่างจริงจังเช่นก่อนจัดงานมีการเชิญเจ้าของบริษัทมาสะท้อนปัญหาและขอให้ธุรกิจต้องควบคุมกิจกรรมของตัวเองให้เป็นไปตามกฎหมายโดยข้อมูลของเครือข่ายก็จะเป็นการสะท้อนคืนให้กับภาครัฐต่อไปและจะทำให้ธุรกิจต้องรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้ด้วย